ได้เวลาแซ่บค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมาจวดกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ได้เวลามากอกแล้วค่ะตอนนี้ 4:30ค่ะทุกคนค่ะจูนตำส้มตำกุ้งสะดุ้งน้ำร้อนค่ะทุกคนอันนี้ก็ผักเนาะมีแค่นี้ค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now 4:30. I'm going to have spicy green papaya salad with shrimps. Come join me come มาพี่น้อง ส้มตำเผ็ดเผ็ด ปักพริกมะเผ็ดแต่ใส่สิบหาหน่วยหนึ่งไหม ถั่วงอกมา ขนมจีนอยู่ตรงนี้ค่ะนะ ไม่ได้กินกุ้งโดนแล้ว หมายถึงว่าตำแบบนี้ค่ะไม่ได้ตำนานแล้ว อ้ำค่ะ ต้องขอโทษนะคะ เสียง ตั้งโอค่ะ แซ่บ ยอดฮอปค่ะ หิว มารัวค่ะ กระเจี๊ยบดิบ หอมแบ่งค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ หอมแบ่ง ตำหุ่งหอมดีค่ะ กินกับส้มตำอร่อย เผ็ด ต้องตำเผ็ดหน่อย เพราะเรากินกุ้งสะดุ้งค่ะ มันไม่ได้สุกเต็มที่ ข้าวมื้อแรก สามี <laughs> ส่งเมสเสจ เลิกงานแล้ว กำลังสิเข้าบ้าน ตั้งโออร่อย มันหอมดีค่ะ จูนชอบ ติดฟันเร็วแท้อีพ่ออีแม่ กุ้งซื้อมา 2 กิโล จะมาดองซีอิ๊ว ซื้อแบบไม่มีหัวค่ะ อร่อย ตุ้งกลัว กุ้งตัวกำลังพอดีกินค่ะ หลายฮือมันแซ่บ ว้าว เผ็ดสะใจจูนครับ พริกแห้ง10หน่วย พริกสด10หน่วย สามีมาแล้ว ทำไม่ได้ติง
สวัสดีครับ
Are you eat anything yeah?
I'm gonna eat something now.
Ah, okay.
Starving.
Still have pato.
ปาโตปาเต้
เผ็ดมาก อร่อย ขยับ เฮ้ย รีบค่ะ ไม่รีบไปไล่ควาย ไล่วัวไล่ควายนะ <laughs> รีบจะไป บริษัทขนส่งสินค้าของจูนที่สั่งเยอรมันยังไม่ถึงจูนเลย จะไปถามเขาดู ทำไมมันยังไม่มาส่งสักที ทั้งที่ระบบเราเช็คแล้วก็บอกว่าออกมาส่งแล้วเห็นมาส่งเลย ผักกระเฉดจุนสั่งไปทั้ง3แพ็ค ผักบุ้งไทย2แพ็ค ปูนาดอง2แพ็ค หน่อไม้สด1แล้วก็อะไรอีก100กว่ายูโรจุนซื้อ111ยูโร40เซนต์ ไม่ใช่ถูกๆขนส่งนี่ก็ แต่คุยกับพี่เขาแล้วค่ะ พี่ที่ขายของอะค่ะ พี่เขาจะเคลม เดี๋ยวเขาจะส่งให้จูนใหม่แต่จูนจะไปถามก่อน ว่าสรุปแล้ว ของตกหล่นไหม หรือของอยู่ที่ออฟฟิศแต่เธอไม่มาส่ง จะได้รู้ไป บางครั้งพนักงานส่งของมันขี้เกียจมาส่ง เดี๋ยวให้สามีกินอะไรก่อน จุนก็ถ่ายเสร็จพอดีอัดเสร็จพอดี วันนี้จุนใส่กุ้ง15ตัว ตอนแรกหยิบออกมา20ตัวคิดว่ามันเยอะไปค่ะ <laughs> ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่เป็นแบบสะดุ้งหรือลวกเนี้ย จุนกินได้เยอะอยู่ค่ะ แซ่บ <laughs> หลายแซ่บแล้ว ว้าว เพราะท่านใดจะได้ล่าหรอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามตัว โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้จุนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ <laughs> ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้เผ็ดมากค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ